ปันปัน ปันปัน เช้านี้เรามา เกาะติดบรรยากาศ ตอนเช้าครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ทำมาเลยนี่
กินไหม
ติดตามดูปันปันเขาทำอะไรครับนี่ ปัน
กินไหม
นะตามมาดูปันปันเขาทำอะไรครับ ปันปัน ยายจัน ปันเรียกยายจันเหรอ ยายด้วยยายจันด้วยยายจัน ยายยังไม่มา ยายอยู่ไหน ยายน้อยเหรอยายน้อยยังไม่มาเลย รอก่อนเข้ามาบ้านก่อนเร็ว
ไหน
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 มัมมัม มัมมัมมัม เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาปากกาปากกา มันทำอะไร อืมเห็นยัง
ดำถอยไม่ดำเอาอันนั้นให้มันยังไว้ในถัง โค้งไก่
เอายายมาแล
รวมร้วมสองคนบ่กับยายแหวง
ว โอ้ย
คนละคนมันสองร้อยสี่สิบคนละเครื่องกับคนละร้อยยี่ ดำดำคนละหา ไอ้ เส้นเล็กกับเส้นเล็กเส้นเล็กอะดำ
ปัน
ดำอ่ะ เร็ว
ปันมานี่ปัน ปัน
มาอะไรลูกมาอะไร